โอ้ลูกพี่ใหญ่วิ่งรถเปล่าสบายเลยไปไหนเนี่ย <laughs> วิ่งรถเปล่าไปเลยชิวๆไปเลยฝนตกก็ไม่กลัว ฟ้ามืดจนมองไม่เห็นถนนเลยทีนี้ ฝนตกหนัก ฟ้ามืดจนมองไม่เห็นถนนเลย ฝนตกหนักมองไม่เห็นถนน เอาพี่ใหญ่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจัดไป ทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่ใหญ่ พี่ใหญ่จะเข้าซ้ายเลี้ยวไปโอ้ยล้างรถพอดีเลย ฝนตกแบบนี้ล้างรถสบายเลยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ขับรถตากฝนล้างรถสบายเลย ตกแรงมากมองไม่เห็นถนนเลย ถนน331ครับวิ่งตรงไปแหลมฉบังระยอง ฝนตกมืดเลย พี่ใหญ่จอดข้างทางมองไม่เห็นทาง ตกหนักจริงๆ รถค่อยๆวิ่งมองไม่เห็นถนน น้ำท่วมต่างหาก ทั้งลมทั้งฝนแรงมากเลย ถนน331บ่อวินแหลมฉบังศรีราชาชลบุรีครับ รถพ่วงวิ่งล้างรถเลย ล้างรถสบายเลยรถพ่วงวิ่งไปล้างรถไป โอ้รถพี่ใหญ่สวยมากเลยสีแดงแป๊บเลย เอาเข้าไปสุดยอดมากแต่เช้าไม่ตกก็ตกช่วงบ่ายๆคนจะกลับบ้านเนี่ย เอาไปที่ รถพี่ใหญ่สวยล้างรถสบายเลยฝนตก น้ำท่วมน้ำท่วมหลบน้ำท่วมก่อน ตกหนักจนท่วมเลยดูดิ โอ้โห รถเล็กวิ่งลุยน้ำเลย ตกหนักมาก ดูดิ น้ำขังถนนข้างทางเลย รถพ่วงบรรทุกวิ่งมาบรรจบเจอกันครับทางร่วมทางแยก ด้านซ้ายมาจากอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง บริเวณทางร่วมทางแรกวิ่งมาบรรจบกันเนี่ยน้ำท่วมต่างหากตรงนี้อ่ะเข้าไป เต็มเลยน้ำ จัดไป ใหญ่ล้างรถสบายเลยวิ่งลุยล้างรถไปเลยพี่ใหญ่เรา ฝนตกหนักมากมองไม่เห็นรถเลย ฝนตกหนักจริงๆเลย วิ่งตรงไปแหลมฉบังครับวันนี้ฝนตกช่วงบ่าย 2 โมงครึ่งตกหนักมากมองไม่เห็นถนนเลย มองไม่เห็นรถเลยอ่ะ มืดไปหมดเลย โอ้โห สุดยอดเลยฝนตกหนัก ตกแรงมากฝนตกจนมองไม่เห็นถนน รถพ่วงคันใหญ่ๆยังมองลางๆอยู่เลยดูดิ วิ่งตามหลังพี่ใหญ่ยังมองเห็นลางๆอยู่ไม่ค่อยถนัดเลยไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ ดูดิ รถพ่วงวิ่งตากฝนล้างสบายเลยล้างรถไปเลย วิ่งตากฝนไปล้างรถไปพี่ใหญ่เรา แหลมฉบังมาบเอียงครับวิ่งตรงไปแหลมฉบังฝนตกช่วงบ่าย 2:30 พี่ใหญ่ก็วิ่งตากฝนไปล้างรถไปด้วย ตกหนักเลยวันนี้ เอาเริ่มซาหน่อยละก็ยังชั่วแล้วมองเห็นทางแล้ว มองเห็นรถพ่วงคันใหญ่แล้ว เมื่อกี้ยังมองไม่เห็นอยู่รถพ่วงคันใหญ่ๆยังมองไม่ค่อยเห็นเลย อันนี้เริ่มเห็นหน่อยแล้วเริ่มเห็นรถพ่วงใหญ่หน่อยแล้วทีนี้ พี่ใหญ่วิ่งตากฝนไปแหลมฉบังนะ คันใหญ่ๆเนี่ย พี่ใหญ่รถสวยมากพี่ใหญ่คันใหญ่สวยเลย แถวนี้ไม่มีฝนก็ยังชั่วแล้วเริ่มซาแล้วฝนหายแล้วทีนี้ เห็นพี่ใหญ่เลย คันใหญ่มากทีนี้โดดเด่นเลย <laughs> เมื่อกี้วิ่งตามหลังยังมองไม่เห็นรถอยู่ ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นรถคันใหญ่ๆเลยเพิ่งจะเห็นรถเนี่ย เพิ่งจะเห็นลูกพี่ใหญ่เราวิ่งท้าสายฝนสวยงามเลย วิ่งแข่งกับสายฝนสบายลูกพี่ใหญ่ ล้างรถไปสบายเลย วิ่งตามหลังพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆพี่ใหญ่เขาติดไฟแดง โอ้ยคันใหญ่มากเลยรถพ่วงเราใหญ่แบบสุดๆไปเลยอะ รถพ่วงติดไฟแดงไม่ติดเราไปแล้วพี่ใหญ่ไปเลยออกจากไฟแดงไปเลยทีนี้ ยาวเลยแถวยาวมากเลยดูดิ รถพ่วงติดไฟแดงแถวยาวเลยมุ่งหน้าแหลมฉบัง เขาจะปิดสงกรานต์แล้วพี่ใหญ่เลยออก วิ่งกันเต็มไปหมดเลย